วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ เอ็มค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อครับผม วันนี้ผมพามาดูที่ดินดีๆงามหนึ่งแปลงเลยนะครับผมซึ่งวันนี้ผมพามาดูที่นา ที่นานะครับผมวันนี้ที่ผมพามาดูคือที่นา ที่นาแปลงที่ผมพามาดูคือที่นาแปลงนี้เลยครับผมนี่ ซึ่งที่นาแปลงนี้ตอนนี้ไม่ได้ทำนานะครับ ซึ่งที่นาแปลงนี้ตอนนี้ที่ไม่ได้ทำนา เพราะว่าเจ้าของที่ดินบอกค่ายก็เลยไม่ได้ให้ทำนานะครับ แต่พื้นที่บริเวณข้างๆทำนาหมดทำนาได้นะครับ บริเวณนี้ทำนาได้ปีละสองถึงสามครั้งต่อปีนะครับ ที่นาแปลงนี้ที่ผมพามาดูนะครับจำนวนเจ็ดไร่ สามงาน สามสิบเจ็ดตารางวา อยู่ในตำบลสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี เจ็ดไร่สามงานสามสิบเจ็ดตารางวาเนี่ยติดถนนลาดยางนะครับนี่ที่ผมยืนอยู่เลยถนนลาดยางรถสวนกันได้ถนนลาดยางตรงนี้กว้างอยู่ประมาณเจ็ดเมตร เจ็ดถึงแปดเมตรนะครับ ที่นาแปลงนี้ที่ผมพามาดูเนี่ยอยู่ในตำบลสระแก้วเนี่ยขายไร่ละสามแสนบาท ถูกมากๆเลยครับขายได้ละสามแสนบาท สามแสนบาทติดถนนลาดยางหน้ากว้างหนึ่งร้อยสิบเมตรนะครับหน้ากว้างหนึ่งร้อยสิบเมตร พื้นที่เนี่ยติดถนนลาดยางเนี่ยถ้าเราเข้ามาจากจุดเนี้ยลาดยางตรงนี้นะครับเราจะเข้าจากถนนเส้นสามสี่หกศูนย์ สามสี่หกศูนย์มาถึงที่นาแปลงเนี้ยประมาณสี่เอ่อประมาณหกร้อยเมตรหกร้อยเมตรนะครับหกร้อยเมตร แล้วก็จะเป็นถนนลาดยางมาแบบนี้เลยหกร้อยเมตรนะครับแล้วสามสี่หกศูนย์ที่ผมเข้ามาตอนเนี้ยกำลังขยายถนนด้วยจะทำไล่ทางหรือจะเป็นถนนสี่เลนนี่แหละกำลังทำถนนแล้วด้วยนะครับผมจุดเริ่มต้นก็คือถ้าเราเข้าจากถนนสามสี่หกศูนย์มานะครับเราก็จะเจอจุดนี้เนี่ยครับเนี่ย ตรงนี้นะครับตรงเนี้ยเรามองง่ายๆเลยติดกับนาแปลงข้างเนี่ยเป็นคันนา คือนาแปลงเนี้ยดูง่ายสุดคือว่าแปลงเนี้ยไม่ได้ทำนานะครับคือเจ้าของเขาบอกค่ายเขาก็เลยไม่ได้ให้ทำนาก็คือว่าที่แปลงเนี้ยก็คือตามที่นาไม่ได้ทำเลยนะครับผมนากว้างหนึ่งร้อยสิบเมตรติดถนนลาดยางนะครับที่ดินเนี้ยหันไปทางทิศตะวันออกด้วยทิศดีด้วยนะครับผม แต่ที่ดินแปลงเนี้ยมันติดกับแปลงข้างๆที่เป็นแปลงญาติพี่น้องกันแล้วก็ตอนนั้นมันทำนาร่วมกันอยู่แล้วก็คนทำนานะครับเข้าทำคันใหม่อาจจะไม่ตรงเขตแต่ที่ดินแปลงเนี้ยถ้ามีคนสนใจมาซื้อที่ดินแปลงนี้เราจะรังวัดสอบเขตให้ใหม่นะครับรังวัดสอบเขตให้ใหม่ สำหรับที่นาแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลงไปดมไปชมที่พื้นนี้กันก็ ความต่ำกว่าถนนนะครับ ความต่ำกว่าถนนก็ต่ำกว่าถนนประมาณเอ่อเมตรห้าสิบเมตรห้าสิบนะครับ พื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ใหญ่นะครับ เกือบแปดไร่เจ็ดไร่สามงานสามสิบเจ็ดตารางวาเนี่ย เราสามารถแบ่งสรรปันส่วนสำหรับที่แปลงนี้ได้เลย หรือว่าเราจะขุดบ่ออยู่ด้านล่างแล้วก็มาถมด้านหน้านะครับทำเป็นโคกหนองนาได้สบายๆ แล้วก็บริเวณนี้นะครับ เราจะเห็นนะครับเนี่ยตรงนี้ก็มีเพื่อนบ้าน ข้างหน้ามีวัด อนามัยอนามัยใกล้ๆด้วยนะครับ เราจะห่างจากวัดจากอนามัยเนี่ยประมาณ ห้าร้อยห้าเออประมาณสี่ร้อยเมตรเองเป็นอนามัยของหนองปรือนะครับผม แล้วจุดเนี้ยถ้าจะห่างจากจุดสำคัญเนี่ยก็ห่างจากเอ่อวัดหนองปรือนะครับ วัดพุทธมงคลวัดหนองปรือหลวงปู่นิ่มนะครับ ประมาณห้าร้อยเมตร ห่างถนนเส้นสามสี่หกศูนย์ประมาณหกร้อยเมตร ห่างจากเอ่ออนามัยนะครับอนามัยหนองปรือประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ แล้วก็ห่างจากเอ่อสระศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่เซเว่นตลาดสด นะครับเอ่อโรงเรียนบ้านท่าเสด็จประมาณหกกิโลเมตร ห่างจากแปลงนี้ห่างจากตัวเมืองสุพรรณประมาณสิบเจ็ดกิโลเมตร แล้วก็ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับผม เอ่อ ที่แปลงนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับต่ำกว่าถนนประมาณเมตรห้าสิบ ก็บริเวณนี้นะครับน้ำไม่ท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับน้ำไม่ท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำนาได้ปีละ สองถึงสาม ครั้งต่อปีนะครับผม ส่วนจุดหน้ากว้างนะครับจุดหน้ากว้างเลียบถนนลาดยางนะครับผมจะปักธงไว้ปักไม้แล้วก็ผูกทุ่งไว้นะครับคือเป็นเขตคร่าวๆนะครับเพราะว่าที่แปลงนี้ถ้ามีตกลงการซื้อขายกันจริงเราจะรังวัดสอบเขตให้ใหม่นะครับเพราะให้ที่มันชัดเจนไปเลยนะครับเพราะว่าพื้นที่แต่ก่อนมันเคยทำนาร่วมกันเพราะมันเป็นพื้นที่พี่น้อง ก็เลยลักเขตมันก็เลยอาจจะดูแบบ เข้าปั้นขนาดใหม่ก็เลยอาจจะไม่ตรงจุดนะครับเราจะมองเห็นทุ่งตรงนั้น นะครับ ที่ของเราอ่ะก็จะคือเราจะทึ่งทุ่งตรงนั้นนะครับผมปักไว้แล้วก็จะไปด้านล่างด้านล่างผมจะปักเขตไว้คือมีทุ่งผูกไว้ไม้ผูกไว้ด้านเออเป็นทุ่งเรื่องผูกไว้นะครับผมก็จะพาเดินไปดู นะครับ ที่แปลงนี้เอาง่ายๆครับถูกสุดในย่านนี้แล้วนะครับถูกสุดในย่านนี้เพราะติดถนนลาดยางแต่เรื่องไฟฟ้าน้ำประปานะครับ ไฟฟ้าน้ำประปาเนี่ยจากจุดเนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ย ไฟฟ้าจะอยู่ตรงนู้นนะครับจะอยู่ตรงนู้นเราสามารถขยายเขตไฟฟ้าน้ำประปามาถึงที่แปลงเนี้ย ประมาณสามร้อยเมตรประมาณสามร้อยเมตรนะครับ ประมาณสามร้อยเมตรขยายไฟฟ้ากับน้ำประปามาถึงที่แปลงนี้นะครับ ก็อย่างที่แปลงเนี้ยก็เหมาะทำ ก็เหมาะซื้อไว้เก็งกำไรหรือสามารถซื้อไว้ทำแบ่งล็อกขายหรือว่าปล่อยเช่าทำนานะครับแล้วก็ทำโคกน่องนาปลูกบ้านนะครับเพราะบริเวณเนี้ยเอ่อมีคนมาซื้อที่ไว้แล้วก็มาปลูกบ้านเป็นปลูกบ้านแบบ เอ่อบรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับแล้วก็บริเวณเนี้ยไม่มีกลิ่นขี้หมูขี้ไก่มารบกวนแล้วก็มลภาวะอากาศดีมากๆนะครับตอนที่ผมเดินเนี่ยอากาศดีมากๆ ก็ง่ายๆครับพื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่ที่บ่อค่ายเนี่ยคือพื้นที่ที่ไม่ได้ทำนาครับดูง่ายครับเพราะว่าเรายังให้เราจะเห็นบริเวณแปลงข้างๆนะครับเนี่ย ทำนากันหมดเลย ที่จะสงสัยว่าทำไมพื้นที่ตรงนี้ไม่ทำนาเพราะว่าเจ้าของที่ดินเขาบอกขายนะครับเขาก็เลยว่าไม่ได้ให้คนเช่าเช่าทำนานะครับหรือว่าถ้าเราซื้อไป เราจะให้คนเช่าเช่าทำนาต่อก็ได้นะครับถ้าเรายังไม่ทำอะไร ก็ถ้าใครสนใจที่ดินแปลงนี้ยังไงก็โทรเข้ามาสอบถามผมได้ ศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด เอ็ม ค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อครับผม add ไลน์เพิ่มเพื่อนเบอร์โทรผมก็ได้นะครับเบอร์โทรผมก็เบอร์ศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด เพิ่มเพื่อนเบอร์โทร add ไลน์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย นะครับผม ส่วนด้านล่างเนี่ย ด้านล่างที่ดินเนี่ย หลักหมุดนะครับเราก็จะมาชนตรงนี้นะครับเนี่ย คือที่ผมปักทุ่งปักหมายไว้เนี่ยคือให้มองเป็นสังเขปนะครับว่าที่ดินเนี่ยมาถึงจุดไหนนะครับ เนี่ย เราก็จะมาถึงตรงนี้นะครับ นี่ก็จะติดแปลงข้างเนี่ยครับ เรามองตรงไปข้างหน้าผมจะปักทุ่งไว้เนี่ยมองยิงตรงไปเลยนะครับเนี่ยยิงจากตรงเนี้ยตามมือผมยิงตรงไปถึงติดนนลัดยางนะครับนะ เนี่ย นากว้างไปถึงคันนาข้างข้างแถบนูนมองง่ายนะครับเพราะข้างแถบนูนนะมีคันนานะครับส่วนข้างล่างเนี่ย ด้านล่างเนี่ยจะกว้างประมาณเนี่ยตามคันนาไปเลยครับด้านล่างเนี่ยกว้างอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าเมตรโดยประมาณนะครับหนึ่งร้อยห้าเมตรโดยประมาณ เดี๋ยวผมจะให้ดูตารางเรื่องนะครับ เนี่ยที่ดินนะครับ เนี่ยอันเนี้ยหันไปทางทิศตะวันออก เนี่ยเป็นถนนลาดยางที่เข้ามาถนนเส้นสามสี่หกศูนย์ เข้ามานะครับประมาณหกร้อยเมตรเนี่ยจุดเนี้ยก็จะเป็นคันนาแรกที่ผมเดินมานะครับนี่ตรงจุดนี้อันนี้ที่ดินเราก็จะเลียบถนนลาดยางเลย หนึ่งร้อยสิบเมตรนะครับตรงนี้จุดที่ผมปักทุ่งสีขาวไว้แต่ตรงเนี้ยจุดนี้คือจุดสีเอ่อธงสีเหลืองที่ผมปักไว้นะครับด้านล่างจะกว้างหนึ่งร้อยเมตรประมาณหนึ่งร้อยห้าเมตรนะครับแถบเนี้ยจะลึกลงมาประมาณร้อย ร้อยซ่องร้อยห้าเมตรประมาณนะประมาณประมาณนั้นนะครับส่วนแถบนี้จะลึกอยู่ลงมาประมาณร้อยสามสิบสามเมตรเป็นสี่เหลี่ยม เอ่อเป็นสี่เหลี่ยมออกข้างๆมู่นิดนึงนะครับจะมีความเอียงนิดนึงนะครับนี่ ก็สี่เหลี่ยมนะครับเนี่ยง่ายนะครับเนี่ย สามารถถ้าคนมาซื้อซื้อร่วมกันยังแบ่งครึ่งยังได้เลยนะครับเพราะว่าที่แปลงนี้หน้ากว้างตั้งร้อยสิบเมตร นะครับเนี่ย ถูกสุดในย่านนี้แล้วครับถ้าติดถนนลาดยาง ผมการันตีเลยนะครับเนี่ย จุดห่างสำคัญผมก็บอกไปในคลิปนะครับนี่พื้นที่ตาราง ก็อย่างที่ผมบอกครับพื้นที่แปลงนี้ก็ถ้ามีคนมาตกลงสนใจตกลงซื้อนะครับทางเราก็จะรางวัดสอบเขตให้ให้มันเออหลักหมุดมันชัดเจนนะครับผม สำหรับแปลงนี้ผมก็จะบอกไปในคลิปเลย เดี๋ยวผมย้ำอีกรอบนะครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินเป็นที่นานะครับติดถนนลาดยาง จำนวนเจ็ดไร่สามงาน สามสิบเจ็ดตารางวาอยู่ในตำบลสระแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ก็ที่ดินแปลงนี้ในเขตอำเภอเมืองนะครับในตำบลสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีเจ็ดไร่สามงานสามสิบเจ็ดตารางวาเนี่ยขายไร่ละสามแสนบาท ขายไร่ละสามแสนบาทค่าโอนครับสีเจ้าของออกให้โฉนดเป็นคุดแดงเนาะซอซี่จอร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม ก็ถ้าใครสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามผมได้เอ็มค่ายดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อครับผมศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ดหรือว่าสามารถ add ไลน์เพิ่มเพื่อนเบอร์โทรก็ add ไลน์เบอร์โทรผมได้เลยนะครับสามารถเพิ่มเพื่อนได้เลย ศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด และแปลงนี้อยู่ในเขตการดูแลของผมด้วยนะครับเออทางผมเองก็มีบริการร่างการค่ายนะครับไม่ว่าจะเป็น ขุดร่องขุดสวนถมดินขุดโคกน่องนาเรามีทีมงานนะครับคอย support ตลอดแล้วก็ ข้อน้ำข้อไฟ ทางผมก็ให้บริการร่างการค่ายมีที่ปรึกษานะครับผม ก็ยังไงสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามผมได้ ก็ที่แปลงนี้ที่ผมพามาดูเป็นที่ดินดีงามหนึ่งแปลงสำหรับคนที่มองกำลังมองหาที่จำนวนประมาณใกล้เคียงประมาณนี้นะครับ เจ็ดแปดไร่แปลงนี้ก็เป็นแปลงแนะนำที่ผมแนะนำหนึ่งแปลงเพราะว่าที่แปลงนี้ ค่อนข้าง perfect เลยเพราะว่า อีกอย่างนะครับที่แปลงนี้หันหันไปทางทิศตะวันออกนะครับหน้าที่ดินแล้วก็ เอ่อที่ดินแปลงนี้ติดถนนลาดยางนะครับอาจจะมีข้อตรงที่ว่าเอ่อไฟฟ้าน้ำประปาอาจจะห่างนิดนึงก็ไม่ได้ห่างมากนะครับเราก็สามารถขยายเขตเดินมาได้นะครับเพราะว่า ไฟฟ้าอยู่ตรงนี้เราสามารถขยายเขตเดินมาได้นะครับแล้วก็ <coughs> พื้นที่ตรงเนี้ย กลิ่นขี้หมูขี้ไก่ไม่มีเลยครับลองมาดูลองมาชมที่จริงๆกันแล้วก็เรื่องน้ำท่วมตัดออกไปได้เลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำท่วมแน่นอน แล้วบริเวณเนี้ยเราจะใกล้เคียงกับเพื่อนบ้านมาก มีเพื่อนบ้านแบบเห็นเพื่อนบ้านกันห่างเป็นจุดๆๆนะครับไม่ได้ติดกันแล้วก็บรรยากาศเป็นบรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งเลย แล้วบริเวณเนี้ยนะครับ จะเป็นถนนลาดยางวิ่งชนกันหมดแล้วไม่มีถนนหินคุกหรือว่าลูกรังเลยนะครับเป็นถนนลาดยางวิ่งชนกันหมด แล้วก็อยู่ในเขตของเทศบาล เทศบาลท่าเสด็จนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านข้างนะครับ เนี่ย อันนี้ด้านข้างนี่เขาก็มีหลักหมุดเนี่ยนะครับเนี่ยหลักหมุดด้านข้างแถบนี้เนี่ย ครับ ข้างๆนี่ก็ทำนาแบบเขี้ยวชะอุ่มเลยข้าวกำลังออกเลยครับเนี่ย เอาง่ายๆที่แปลงนี้ทำนาได้แต่ทีนี้เจ้าของเขาบอกค่ายเขาก็เลยไม่ได้ทำนานะครับเดี๋ยวจะสงสัยกันว่าทำไมไม่ทำนานะครับแล้วก็บริเวณนี้ก็จะเป็นดินดำดินเหนียวเนี่ยเอาง่ายๆครับถ้าเราจะทำโคกนาเราสามารถแบ่งแบ่งสั้นปันส่วนของที่แปลงนี้เลยขุดบ่อขุดร่องถมดินนะครับและที่หน้ากว้าง โอ้ที่สวยมากครับบริเวณนี้ ก็ถ้าใครสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามผมได้เอ็มค่ายดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อนะครับผมเจ็ดไร่สามงานสามสิบเจ็ดตารางวาที่นาแปลงนี้ที่ผมพาให้ดูในคลิปเนี่ย เจ็ดไร่สามงานสามสิบเจ็ดตารางวาเนี่ยขายไร่ละสามแสนบาทสามแสนบาทถ้วนนะครับติดถนนลาดยาง ห่างจากถนนหลักหกร้อยเมตรนะครับผมแล้วก็อยู่ในเขตชุมชน เพื่อนบ้านมีแล้วก็บรรยากาศดี น้ำไม่ท่วมกินขี้มูกขี้ไก่ไม่มีนะครับเป็นแปลงแนะนำอีกแปลงหนึ่งที่ผมแนะนำเลยสำหรับคนที่มองหาที่กำลังทำสวนนะครับหรือว่าซื้อเก็งกำไรหรือว่าถ้าซื้อไปไม่ทำอะไรเราก็ปล่อยให้เช่าทำนาได้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมเลยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาเยี่ยมชมช anel ของเอ็มค่ายดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งติดตาม ด้วยนะครับจะได้ทันคลิปที่ขายที่ดินที่ผมมาลงให้ดูกันไม่ว่าจะชอบที่ดินแปลงนี้ที่ผมพาให้ดูเนี่ยเจ็ดไร่สามงานสามเจ็ดตารางวา ไร่ละสามแสนบาทติดถนนลาดยางนะครับเป็นที่นา แล้วก็อยู่ในเขตชุมชนแล้วก็เป็นที่ที่เจริญแล้วนะครับผม เป็นที่ดีงามหนึ่งแปลงที่ผมแนะนำเลยนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้เรียกว่า add ไลน์เพื่อนๆเบอร์โทรก็เบอร์โทรผมเลยนะครับเบอร์โทรผมลงไปใน คลิปเลย add ไลน์เพื่อนๆเบอร์โทรจะครับเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าจะนัดดูที่ดินจริงหรือจะสอบถามบริการหลังการขายก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมแล้วก็ต้นคลิปผมจะมีเป็นคลิปทางนะครับที่ว่าวิ่งจากเส้นสามสี่หกศูนย์เข้ามาถึงที่ดินแปลงนี้แล้วตอนที่ผมวิ่งเข้ามาตอนนี้กำลังทำถนนขยายถนนนะครับให้กว้างขึ้นถนนเส้นหลักโหเดินทางสะดวกสบายใหญ่เลยนะครับผม ลองเข้ามาชมที่ดินกันนัดดูที่ดินจริงกันได้นะครับผมทางเรามีบริการหลังการขายนะครับมีทีมงานคอย support ตลอด จะยังไงเข้ามาเยี่ยมชมกันเอ็มค่ายดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อครับผม เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศอีกรอบนะครับ บรรยากาศดีครับลองมาดู ข้างๆนี่เราก็มีเพื่อนบ้านนะครับเนี่ยนาที่เราติดไปเนี่ยตรงนั้นจะเป็นเพื่อนบ้านแหละซึ่งตรงนั้นจะเป็นคันคลองนะครับมีวัดอนามัยคันคลองถนนหลักนะครับเพื่อนบ้าน แหล่งชุมชนนะครับร้านสะดวกซื้อมีหมดบริเวณนี้ ใกล้ศูนย์ใกล้ศูนย์นะครับเอ่อใกล้ศูนย์แหล่งเรียนรู้ของเทศบาลเข้ามาเป็นศูนย์แบบ เอ่อศูนย์เอ่อเป็นศูนย์ทำเป็นส่วนผสมนะครับนาเลี้ยงสัตว์บ่อปลานะครับมีศูนย์ใกล้ๆให้เราเข้าไปดูแหล่งเรียนรู้ได้เลย นะครับผม ทำโคกหนองนาได้สบายๆเลยครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ ก็ยังไงวันนี้ผมขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับผม